กลางคืนฉันนอนดูดาว
บอกบอก
ตื่นเช้าชมทะเลหมอก สายรุ้งอยู่บนท้องฟ้า
จิกบัดนี้
น้ำตาสุดขอบ
อืมตัวนี้หอม
ขนาดพี่น้อง
ฟ้าไกล
สุดยอด
ชื่นใจแสนสุขอุรา จิบชาฟังเสียงเรไร เวลาหมุนผ่านเลยไป แต่ใจไม่เคยหยุดเหงา ความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินต่อไปเติมแรงพลัง
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับแม่โขงออนทัวร์ครับมื้อนี้ครับ มา
ดังฝันที่ใฝ่
ปิกนิกมาแคมปิ้งครับพี่น้องมานอนนากับบ่าวตีตลอนทัวร์ครับนี่
สุขใจ กับการเดิน
กางเต็นท์หากันแล้วครับแล้วก็ดังไฟเสร็จแนวกินแรงนะครับพี่น้อง บรรยากาศที่ทุ่งนาแม่โขงออนทัวร์พี่น้องเอ้ยกระท่อมเถียงนาบ้านไร่ปลายนาศาลาพักใจครับพี่น้องส่วนยายบัวละพายังบ่เมื่อพี่น้องเอ้ยยังกำลังเกี่ยวหญ้า ไปให้งัวครับพี่น้องพุ่นนะ เกี่ยวเอาก็เข้ากับบ่จักนี่พี่น้องพุ่นนะอยู่กลางทุ่งนาเลยครับเดี๋ยวเฮาย่าง ไปเบิ่งบ่าวตีพี่น้องเอ้ย เบิ่งแนวกินแรงนะเสียงเขียดห้องดังขนาด เต้นกลางแล้ววันนี้นอนนาสองคนส่วนยายบุรพานี่เกี่ยวหญ้ามือให้งัวครับไปได้บ่าวเต้สบายดี
สบายดี
ที่ยังกินแรงมื้อนี้ฮะ
ปิ้งไก่ครับมา
ปิ้งไก่ตีเนาะเดี๋ยวมาแรงครับพี่น้องกินเมนูปิ้งไก่ครับ
แมน
กินปิ้งไก่กำลังดังไฟเป็นถ่านพี่น้องเออกันนึ่งเข่านะ คือบรรยากาศยามแรงหกโมงกว่าๆครับพี่น้อง กำลังมืดซุ่มนะครับนี่ตอนนี้ไฟโซลาร์เซลล์กำลังช่วยออกครับพี่น้องนี่ ถึงหน้าผมนี่มีไฟฟ้าใช้ได้ครับเป็นไฟแผงโซลาร์เซลล์ครับบนนี้ ได้เวลาเฮ็ดกับข้าวกินแรงครับพี่น้องนี่ครับไก่ครับไก่บ้านครับ ไก่บ้านของบ่าวตี้ตลอนทัวร์ครับพี่น้องนี่เพิ่นเอาไก่มาต้อนมาฝากเพิ่นมานอนน้ำมาหน้าพี่น้องนี่ มานอนอยู่เถียงนาเลยครับนี่ครับปิ้งไก่เดี๋ยวผมชื่อตำเครื่องเอือบเครื่องมักพี่น้อง พี่น้องครับ ตำตำ ตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมกับเครื่องมักเครื่องเอือบ ปิ้งไก่ครับ
ไก่ บ่แม่นแมงเม่าเนาะ แม่มด แม่มดแดง กัดคันใช่ได้นี่ก็ได้ ใส่ปลาแดกน้ำบ่
ใส่ไปแล้วส่วนหนึ่งเนาะ มันตวงๆเนาะ
นะ ใส่ปลาแดกแล้วมันแซ่บ ครับบ่
เอาเลยตรงนี้ นี่แหละพี่น้องครับสูตรเด็ดครับ
แซ่บบ่เนี่ย <laughs> เออจะเบิ่งรถ
ปิ้งไก่เอือบปลาแดก
<laughs> เอือบปลาแดกเอือบเกลือ
เอาพอมีกินซื่อเนาะ
เอือบปลาแดกเอือบเกลือยามันบ่เค็มเด้ <laughs>
ครัวแบบบ้านๆครับพี่น้องเลย อาหารกับบ้านๆครับไก่กับไก่บ้านบ้านทุกอย่าง ตอก พอดีปิ้งครับ
มึงรสล่ะ แซ่บเป็นแซ่บแล้วมันนี่
เอาฟ้าวได้เลยนี่
ทั้งปลาแดกทั้งเกลือทั้งหมักเพชร
ไฟกำลังเป็นถ่านพอดีเลยนี่ นี่แม่นหอมแดงกับมะเขือเทศครับนี่ จี้จี้เฮ็ดเจียวนะนี่ ตาสุกอยู่บ่อยครับ
ทุ เปอร์เซ็นต์สิบสุก มีเครื่องเขาก็ใส่หลาย เมื่อไม่ใช่ไก่น้ำขวดนี่ออก หอยก็ได้ธรรมดาหอยเนาะ ไข่หอย ขับมาพอเริ่มลมแล้วบัด
ลม
ลมแล้วบัดนี้ไพ่ก็จะแปรปรวนแล้วบัดนี้
เบิ่งคือลมฝนนะบ่แม่นเนาะ
อืม
พี่น้องครับมื้อนี้ครับ มากินข้าวในกันสามคนผมกับบ่าวเตตะลอนทัวร์นอนนาครับส่วนไอ้คำจันทร์นี่ครับพี่น้อง มาไต้หนูครับ
ได้หนูเนาะได้หนูมาก้อยนะก้อยใส่บักเห็บไหม
ก้อยหนูเนาะ
ย่างก้อยนะ ไม่ได้ไหมมาก้อยใส่บัด ปลาบอกแบกบอกแบกให้นา แม่ทางหลังมัน
พี่น้องเอ้ยไก่ลาดไก่บ้านไก่บ่าวเต้ตะลอนทัวร์ครับพี่น้อง เพิ่มความหอมความแซ่บครับ บ่เข้มเลยไปกอบ
บ่บ่บ่เค็ม
บ่เนาะพอดีแซ่บเนาะมีกลิ่นปลาแดกหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม เค็มแล้วบ่เค็ม นี่ล่ะ จะบทน
นี่
อืม
อืม
ผมมีขาตั้งหมดใส่ใช้มือดีกว่าเพื่อสิประกอบแล้วพี่น้อง อุ้ย กลิ่นหอมๆพี่น้องนี่
หอมแน่หอมหัวไข่
อืม
ช่วงค่ำกิน ปิ้งไก่เป็นเลือกพี่น้องถ้ากินปิ้งน้อยคำจันทร์ครับ
ฮ่า
อืม
แล้วจะกินแห้วหมดแล้วปิงหนู
เป็นไอ้ก๊อกเรืองนะบ่
โอ้ยังพอจะเหลืองแหละ
เอ๊ะ
ใกล้แล้วล่ะ
เออมันเอาเสียมมาทำขุดินน้ำแหละ
เออ แล้วเขานี่ นี่แหละ อืมบอกบอกเลยครับ น้ำน้อยแล้วผมอืมเจ้า
เกือบน้ำรัวบาทสุดท้ายครับก่อนที่เราจะกินนะครับ ไก่สู้แล้วครับ
เปิดนัวจะนี่แหละมัน
นี่พี่น้องครับน้ำนัวครับน้ำปลาแดกครับ
น้ำสุดท้าย
หัวสีไข่เป็นมะกรูดกระเทียมครับพี่น้องนี่สุดยอดเลย
หอมขนาดนี้
ไก่เบาตีตะลอนทัวร์พี่น้องเพิ่นมาฝากนะ
หอมคักขนาดเลย
ไก่สุกแล้วพี่น้องเอ้ย
จำเจียวหัวปุกหรือบรรยากาศนี่ ดีกว่าไปจำน้ำจิ้มเลย
ใส่มันก็คืออะไรอย่างเสียบเนาะ รสชาติดีมันจะแทนผงชูรส มันสกนัวๆนะ
เผ็ดหลายก็บ่แซ่บ แซ่บอะไร อืม ก็ มันแบบ เอ๊ะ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 มันครบมันครบมันครบก้น
นูกัด <laughs> เจียวปลาแดกครับ นี่ละคักขนาดพี่น้องเอ้ย
ไหม
นัวคักครับ
อืมได้การ
ไก่สุกแล้วไก่ฮะ
โอ้สุกเลย
คักขนาดนี้ ไฟพอดีเลยไหมไฟฮะ พอดีเฮียมคัก โอ้ไอ้ก๊อกไก่สุกแล้ว
โอ้สุกแล้วก็มาแล้ว
กินหอมหอมไหมน้อง
ผมก็
ปิ้งไก่ครับพี่น้องเอ้ย
หลังมันหันว่าหลังมันความงามหลังมัน
คักหน้าครับ แนวกินแรงครับแนวกินแรง กินข้าวเที่ยงเลยครับพี่น้อง
ชิปเบิ่งระบบ
บดเสียแซ่บเก้านี่เจียวโคตรเด็ดเลยครับพี่น้องนี่ นี่ครับเจียวนี่เด็ดเลยแหละครับนี่นี่
เกี่ยวกับเครือเลย
เผ็ดแบบสุดๆแล้วครับนี่ โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้อง จีเบื้องฮ้อนบ่
โอ้โหแน่ออกจากไฟไปใหม่ก่อนเลย นี่เอาเป็นต้นเป็นต้นของไผ่ของมันรถ
เนี่ยครับไปครับมันเนาะ
ขาไก่กัน
เบิ่งคือลมฝนมานี่ก็บ่เมียนลม
ลม
ลมเข้าสู่หน้าร้อนเนาะ
กลางคืนมากับลมแบบนี้แหละ
ยามเย็นฮ้อนยามคืนมานี่ลม
ลมเย็น จิกแบบนี้
จีจีพี่น้อง
โอ้ตัวนี้หอม
ข้างขนาดพี่น้องเลย นี่จำเจียวจำเจียว
สุดยอดแก้ว
สุดยอด พอดีครับ เจียวนี่โคตรตวงเลยกินหน่อยนะ
สุดยอด ไก่นี่แปลกเนาะจับแต่จะพุ่งเหี่ยมมาเนาะ
นะแซ่บ
ขาดอย่างเดียวขาดพริกไทยเนาะ
อืม
อืมเฮ้ยขาอุ้ม
โอ้ย
โอ้ มันแซ่บในปีกมันละไก่
เป็นไดเบาที่มื้อนี้มันนอนนาได้มื้อนี้ฮะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วเขาก็อาจจะไป การหนูบ่จักครับพี่น้อง
การลุกการก้ม
กำลังห้าวนะครับกำลังห้าวนี่ครับกินข้าวด้วยกันสามคนครับ ไอ้คำจันทร์แล้วก็บ่าวตี้ตะลอนทัวร์พี่น้องแล้วก็ผมแม่โขงออนทัวร์พี่น้องครับ กินข้าวอิ่มมันค้านเลยเนาะมันจะค้านได้กินข้าวอิ่มแล้วนะ
มันคือตอนพระจะกินได้
อืม เสียปากเสียคอแล้ว
กลางคืนฉันนอนดูดาว ตื่นเช้าชมทะเลหมอก สายรุ้งอยู่บนท้องฟ้า งามตาสุดขอบฟ้าไกล ชื่นใจแสนสุขอุรา จิบชาฟังเสียงเรไร เวลาหมุนผ่านเลยไป แต่ใจไม่เคยหยุดเหงา